อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครูตีนะคะ สัปดาห์นี้ครูตีจะพาเด็กๆเรียนรู้หน่วยน้ำนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
น้ำในโลกสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพไปตามสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ ช่วยให้น้ำมีการหมุนเวียนจากระบบหนึ่งไปสู่อีกระบบหนึ่งได้อย่างไม่สิ้นสุด จนเกิดเป็นวัฏจักรน้ำ วัฏจักรของน้ำจะเริ่มต้นที่แหล่งน้ำต่างๆบนผิวโลก ไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทร ทะเลสาบ หรือน้ำจากแหล่งอื่นๆ เมื่อน้ำได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ อุณหภูมิจะสูงขึ้นจนเกิดการระเหยของน้ำ evaporation ทำให้น้ำที่เป็นของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นไอน้ำ นอกจากแหล่งน้ำแล้ว อุณหภูมิที่สูงขึ้นยังทำให้เกิดไอน้ำที่ระเหยออกมาจากผิวดิน ส่วนพืชที่ได้รับแสงแดดก็มีการคายน้ำ transpiration เกิดเป็นไอน้ำจากพืช ไอน้ำที่ระเหยออกมาจากแหล่งต่างๆ จะลอยตัวขึ้นที่สูง และถูกความเย็นในอากาศทำให้เกิดการกลั่นตัวเป็นหยดน้ำเล็กๆ เมื่อไอน้ำรวมตัวกันมากๆ จะเกิดเป็นก้อนเมฆ เรียกว่าการควบแน่น condensation หลังจากที่เมฆมีขนาดใหญ่ขึ้น หยดน้ำในเมฆเยอะขึ้น น้ำในเมฆจะกลั่นตัวและตกลงมาในรูปแบบของฝน และในบางพื้นที่อาจเป็นหิมะหรือลูกเห็บขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของบริเวณนั้น เรียกขั้นตอนนี้ว่า หยาดน้ำฟ้า precipitation ฝนตกลงสู่ผิวโลก มหาสมุทร ทะเลสาบ หรือบนพื้นดิน น้ำฝนที่ตกลงบนดินจะมีการสูญเสีย เพราะถูกดูดซึมลงดินเป็นส่วนใหญ่ เมื่อในดินมีน้ำก็ทำให้พืชสามารถดูดน้ำในดินเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้ น้ำบางส่วนถูกขังในที่ลุ่ม บางส่วนระเหยกลับสู่อากาศ น้ำฝนส่วนที่เหลือก็จะไหลลงแม่น้ำลำธารออกทะเล ส่วนน้ำฝนที่ซึมลงดินนั้นก็จะค่อยๆซึมออกสู่แม่น้ำลำธารและไหลออกทะเลไปเช่นกัน สุดท้ายวัฏจักรของน้ำก็วนกลับมาอีกครั้ง น้ำทั้งหมดรวมตัวกันกลับลงสู่แหล่งน้ำกลายเป็นไอ เป็นเมฆฝนต่อๆไป และหมุนเวียนแบบนี้อยู่ตลอดเวลา
เด็กๆได้ทราบถึงที่มาของน้ำแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆทราบไหมคะ น้ำเมื่ออยู่ในอุณหภูมิปกติ จะมีสถานะเป็นของเหลว แต่เมื่ออุณหภูมิลดลง น้ำจะเปลี่ยนสถานะจากของเหลว กลายเป็นของแข็งค่ะ หรือที่เด็กๆเรียกกัน น้ำแข็งนั่นเองค่ะ มารู้จักแหล่งน้ำต่างๆในธรรมชาติกันนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูนีมีคลิปเสียงมาให้เด็กๆได้ลองฟังกันด้วยนะคะ เป็นเสียงของน้ำ เด็กๆฟังแล้ว เด็กๆลองทายดูซิว่าเสียงน้ำที่คุณครูนำมานำมาจากแหล่งน้ำไหน เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเลยค่ะ ฟังแล้วเด็กๆลองนึกดูซิว่าเสียงน้ำที่คุณครูนำมาคือเสียงจากที่ไหนคะ นั่นก็คือ จากทะเลนั่นเองค่ะ เมื่อกี้คือเสียงของคลื่นทะเลนะคะเด็กๆ น้ำในทะเลจะเป็นน้ำเค็มนะคะ เพราะมีเกลือและแร่ธาตุอยู่ แต่เอ๊ะ เราดื่มน้ำทะเลได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้ำทะเลเป็นน้ำเค็ม ทะเลยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์น้ำต่างๆด้วยนะคะ และยังเป็นสถานที่พักผ่อนด้วย แหล่งน้ำแหล่งต่อไปค่ะเด็กๆ นั่นก็คือ อะไรเอ่ย น้ำตกนั่นเองค่ะ น้ำตกเป็นแหล่งน้ำจืดที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เป็นน้ำที่อยู่บนภูเขา ไหลจากที่สูงลงมาที่ต่ำนะคะ น้ำตกยังเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำจืดด้วยนะคะ เช่นปลา และยังเป็นสถานที่พักผ่อนด้วย เด็กๆบางคนเคยไปเล่นน้ำตกด้วยใช่ไหมคะ แหล่งน้ำแหล่งต่อไปค่ะ นั่นก็คือ แม่น้ำ แม่น้ำจะมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ เกิดจากแหล่งน้ำและแม่น้ำสายเล็กๆไหลมารวมกัน กลายเป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ และมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ด้วยนะคะ เช่น พืช และก็สัตว์น้ำจืดต่างๆค่ะ มาดูแหล่งน้ำแหล่งต่อไปกันค่ะเด็กๆ นั่นก็คือลำคลองนั่นเองค่ะ ลำคลองเป็นแหล่งน้ำจืดที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ และยังเชื่อมกับแม่น้ำด้วยนะคะ เป็นที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์น้ำจืดต่างๆด้วย เหมือนกับแม่น้ำเลยนะคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักที่มาของน้ำแล้วใช่ไหมคะ ว่าน้ำที่เราใช้ดื่มใช้อาบในทุกๆวันมาจากที่ไหน และยังรู้จักแหล่งน้ำต่างๆในธรรมชาติอีกด้วย อย่าลืมกลับไปทบทวนสิ่งที่คุณครูสอนไปในวันนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ วันนี้บ๊ายบายค่ะ